สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ ของกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Sokkia นะคะ รุ่น ไอ เอ็ม ห้าสอง ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ จะเป็นโปรแกรม การหา ระยะห่างนะคะของวัตถุนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เรากดเข้าไปที่เมนูนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เลือกโปรแกรม MLM นะคะ MLM นะคะ กด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งกล้องนะคะไปยังจุดที่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เรากดไปที่ MEAS เอฟ สาม นะคะ เพื่อทำการยิงค่ะ ต่อไปนะคะให้เราเล็งกล้องนะคะไปยังจุดที่สองค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่ MLM ตัวนี้นะคะ เอฟ สี่ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นค่าจากจุดที่หนึ่งมาจุดที่สองนะคะ ก็จะมี ค่า เอส ดี ค่า เอช ดี ค่า วี ดี นะคะ ค่า เอส ดี นะคะจะเป็นค่า slope ค่ะ ค่า เอช ดี นะคะจะเป็นค่าระยะแนวราบค่ะ ค่า วี ดี นะคะจะเป็น ค่าแนวดิ่งนะคะ ต่อไปนะคะให้เราเล็งกล้องนะคะไปยังจุดที่สามค่ะ ตัวนี้นะคะเครื่องก็จะคำนวณค่า ออกมานะคะ จะเป็นค่าจากจุด A มาจุด C นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งสองเก้าแปดสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ่ค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม สี่ห้าสี่สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ